สวัสดีครับ ผม Mr. Ja นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมรีวิวรถคันนี้ไปนะ คันนี้เป็น Hilux Vigo นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ 2,500 cc นะครับ สเปค E นะ ปี 07 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ก็รถคันนี้โดยรวมภายนอกสวยมากเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้พิเศษมากเลย มีหลังคาแครี่บอยด้านหลังนะครับ เป็นรถ 4 ประตู ใช้งานทั้งครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ มีหลังคาแครี่บอยด้านหลัง ไม่เปียกฝนไม่ตากแดดนะครับ แล้วก็ภายในรถคันนี้สวยมากเลยนะครับ เจ้าของเก่าใช้รักษามากเลย ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับ Hilux Vigo คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์ 063-359-9826 จ้านะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ LINE ID นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Hilux Vigo ปี 07 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สเปค E เครื่อง 2,500 cc นะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ